วันนี้มาพูดถึงเรื่องโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ คือหมวดธรรมะ ทำให้ผู้ปฏิบัติเป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบาน มีทั้งหมด7หมวด วันนี้พูดถึงเรื่องหมวดที่1สติปัฏฐาน 4 คือการเอาสติดำรงไว้4แห่ง เพื่อพัฒนาให้สติแก่กล้าและมีพลังยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นต่อไป แห่งที่1กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการเอาสติระลึกรู้ลม ตามกาย มี4หมวด หมวดที่1อานาปานสติ การระลึกรู้ลมหายใจเข้าและหายใจออก พระพุทธองค์ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอ ไปสู่ป่า ไปสู่โคนต้นไม้ ไปสู่เรือนว่างเปล่า แล้วนั่งสมาธิดำรงสติไว้เฉพาะหน้า หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ เมื่อหายใจเข้ายาว ก็ให้รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็ให้รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็ให้รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็ให้รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น พระพุทธเจ้ามีจุดประสงค์อยากจะให้เราเนี่ย ระลึกรู้ลมหายใจเข้า และระลึกรู้ลมหายใจออกมันจะสั้นก็รู้ให้มันรู้ชัดด้วยมันจะยาวก็ให้รู้ชัด ว่ามันยาว หายใจออกสั้นก็ให้รู้ว่ามันสั้นให้รู้ชัดด้วย หายใจออกยาวก็ให้รู้ว่ามันยาว เข้าก็รู้ออกก็รู้สั้นหรือยาวก็ต้องให้มีสติระลึกรู้ นอกจากนี้ท่านจึงบอกว่า ให้เอาใจใส่ว่า เราจักกำหนดรู้กองลมทั้งปวง หายใจออก และหายใจเข้า คือมีลมเข้าที่มันเข้ามากก็ให้รู้เข้าน้อยก็ให้รู้ เข้ามากเป็นอย่างไร เข้าน้อยเป็นอย่างไรก็ให้รู้ เรียกว่ากองลมที่มันเข้ามันออก และให้เข้าใจว่า เราจะระงับ การปรุงแต่ง ลมหายใจเข้า และลมหายใจออก ระงับการปรุงแต่งหมายความว่าลมมันเข้าสั้นเข้ายาวเข้ามากเข้าน้อยไม่ต้องปรุงแต่งเพียงแต่ กำหนดรู้ ไม่ต้องปรุงแต่ง เข้าก็รู้ ออกก็รู้ เข้าก็รู้ออกก็รู้สั้นก็รู้ยาวก็รู้ให้มันรู้ชัด เพียงแต่กำหนดรู้เท่านั้นไม่ต้องปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นโอ้เข้าน้อยไปโอ้เข้ามากไปโอ้เข้า สั้นไปเข้ายาวไปไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น ให้มันเข้าเป็นปกติของมัน มันทำหน้าที่ของมันอย่างไรก็ให้มันทำอย่างหน้าที่อย่างนั้นและเพียงแค่รู้เข้าออกสั้นยาวมากน้อยก็รู้ไว้ ท่านมาเปรียบเทียบเหมือนนายช่างขึงเชือก นายช่างขึงเชือก เมื่อ ชักเชือกออกขึง สั้น ก็รู้ว่ามันสั้น เมื่อชักเชือกออกยาวก็รู้ว่ามันยาว เพียงเท่านี้ ชักนายช่างนะมันชักเชือกมันออกจากกอโอ้สั้นเท่านี้รู้ว่าสั้นถ้ามันออกยาวก็รู้ว่ามันยาว ให้รู้ว่ามันสั้นมันยาวก็พอแล้ว พระพุทธองค์ทรงอธิบายต่อไปว่าอันนี้รอบที่สอง ภิกษุผู้เจริญอานาปานสติ ระลึกรู้ลมหายใจออกและหายใจเข้า สั้นก็ให้รู้ว่า สั้นก็ให้รู้ชัดว่าสั้น ยาวก็ให้รู้ชัดว่ายาว คือหายใจเข้ามันสั้นก็ให้รู้ ออกมันสั้นก็ให้รู้ว่าออกว่าสั้น เข้ายาวก็ให้รู้ว่าเข้ายาว ออกยาวก็ให้รู้ว่ามันออกยาว รู้ และให้เข้าใจว่า เราจะกำหนดรู้กองลมทั้งปวงทั้งเข้าและออก กองลมคือมันเยอะมันน้อยหรือมากกองลมที่เข้าไป หายใจเข้าอย่างนี้ มันมีมวลของลมเข้ามากไหมก็ให้รู้ แล้วมันออกมาเนี่ยมันมากไหมก็ให้รู้ เรียกว่ากำหนดรู้กองลมที่เข้า เราหายใจเข้า กองลมที่ออก ก็ให้รู้ชัดด้วยนะให้รู้ชัดกำหนดรู้ และให้เอาใจใส่ว่าเราจะระงับการปรุงแต่งลมหายใจเข้า และลมหายใจออก ให้พิจารณาเห็นลม เข้าไปภายใน ให้พิจารณาเห็นลมเข้าไปภายในกาย และ ภายนอกกาย ให้พิจารณาเห็นลมทั้งภายในกายและภายนอกกาย หมายความว่ายังไง หมายความว่า ลมเข้าลมออกเราไม่ต้องไปปรุงแต่งมัน ทีนี้เมื่อมันเข้าไปสู่ในกายของเราแล้ว เมื่อเข้าไปอยู่ในกายของเรา ก็ตามรู้มัน ตามรู้มัน แล้วมันออกมา อยู่ข้างนอกก็รู้ว่ามันลมออกมาแล้วข้างนอก มันไม่ได้อยู่ในกายแล้วก็รู้ว่ามันออกมาแล้ว ถ้ามันเข้าไปสู่ในกายของเราก็รู้ว่ามันอยู่ในกาย มันออกมาจากนอกกายก็รู้ว่ามันออกมาจากนอกกาย ทำอย่างนี้ ให้พิจารณาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในกาย และสิ่งที่เสื่อมไปภายในกาย ก็หมายความว่าเวลาลมเข้าไปมันจิตมันเราทำมากเข้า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 จนโอ้มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยโอ้ลมมันอยู่ตรงนี้ ทีนี้ ในที่สุดมันก็จะหายไปไม่รู้ลมว่ามันอยู่หรือเปล่าเหมือนลม เรานั่งสมาธิแล้วมันลมมันหายไปโอ้เราตายยังเนี่ยเราหายใจหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลท่านว่าอย่างนี้ไม่ต้องกังวล ถ้า มันเกิดขึ้นก็ให้รู้ว่ามันเกิดขึ้นถ้ามันเสื่อมไปก็ให้รู้ว่ามันเสื่อมไป ให้พิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้น ให้พิจารณาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่เสื่อมไปภายในกายของเรา ก็หมายถึงว่า จิตมันสงบแล้วมันละลมหายใจพอมันสงบอย่างละเอียดลึกซึ้ง ตอนมันเข้าไป เรารู้สั้นรู้ยาวรู้ มากเข้ามากรู้เข้าน้อยก็รู้ออกน้อยก็รู้ออกมากก็รู้ตอนนี้รู้ ทำบ่อยๆทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก จิตมันก็จะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นพอละเอียดขึ้น มันก็จะรู้เบาไปเบาไปเบาไปหาย นี่คือมันเสื่อม มันหายไปจากความรู้สึกของเราโอ้มันเบามันสบายมันเย็นมันโล่งมันโปร่ง ท่านว่าอย่างนี้ ให้ ระลึกรู้ไว้เท่านั้น อันหนึ่ง การมีสติระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกก็ให้เป็นเพียงสักว่าการมีสติระลึกรู้เท่านั้น ไม่ต้องไปคิดกังวล ลมหายใจเข้าหรือลมหายใจออกสั้นหรือยาว ให้ปล่อยวางเรื่องทุกอย่างในโลกอย่างนี้เรียกว่าอานาปานสติ การระลึกรู้ลมหายใจเข้าออก อันนี้สำคัญมากถ้าเราทำความเข้าใจ ลมหายใจของเราอย่างดี ก็คือหายใจเข้ารู้สั้น ก็รู้ว่ามันสั้นยาวก็รู้ว่ามันยาว มันออกยาวก็รู้ชัดว่ามันออกยาวมันเข้า ยาวก็ให้รู้ว่ามันเข้ายาวและก็ให้ชัดด้วยให้กำหนดรู้ และมันเข้ามากก็รู้ว่ามันเข้ามาก หมายถึงหายใจเข้ามาก อย่างเนี้ย หายใจออกมาก ก็รู้ว่ามันหายใจออกมาก และก็ไม่ต้องปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่รับรู้ไว้ โอ้มันสั้นไปโอ้มันยาวไปโอ้เราต้องทำให้มันยาวๆ ไม่ต้อง ให้มันทำหน้าที่ของมัน ท่านว่าอย่างนี้เพียงแค่รับรู้ว่าเข้า ออกสั้นก็รู้ ให้รู้ชัดด้วยสั้นก็รู้รู้ว่ามันสั้น ออกก็รู้ว่ามันออก ทำอย่างนี้ แล้ว ท่านให้พิจารณาอย่างละเอียดว่า เมื่อ มันละเอียดลมละเอียดเนี่ยพอละเอียดแล้วมันจะหายไปลมมันจะหายไปความรู้สึกว่าเอ้ยหายใจเข้าหรือเปล่าหายใจออกหรือเปล่าอันนี้ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวล เพียงแต่รู้ว่ามัน ไม่มีลม ให้รับรู้ไว้มันจะออกก็ตามมันจะเข้าก็ตามมันจะสั้นก็ตามมันจะยาวก็ตาม ไม่ต้องกังวลใดๆกับลมหายใจจะสั้นหรือยาว ให้ปล่อยวางเรื่องทุกอย่างในโลก อย่างนี้เรียกว่าอานาปานสติ คืนนี้ท่านไปฝึกดู ไปฝึกให้รู้ให้เข้าใจ อันนี้คืออานาปานสติที่พระเจ้าสอนมาในพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้น ท่านอยากรู้ลมหายใจเข้าออกว่ามันสั้นมันยาวยังไงก็ไปนั่งดูคืนนี้ พิจารณาให้รู้ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วท่านก็จะรู้ว่าโอ้ ลมหายใจนี่ มันมีคุณค่าจริงๆเพราะฉะนั้นอานาปานสติแปลว่าการระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกไม่ต้องปลดปรุงแต่งมันจะมากมันจะน้อย มันจะสั้นมันจะยาวเพียงแต่รับรู้ไว้เข้าก็รู้ ออกก็รู้ปล่อยวางภาระทั้งหมดเพียงแค่รู้ลมหายใจเข้าออก ไม่ต้องคิดอดีตไม่ต้องคิดอนาคตไม่ต้องคิดปัจจุบัน คิดแต่ปัจจุบัน รู้ลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้แล้วก็ให้เป็นธรรมชาติ ไม่ต้องไปบังคับมัน จะมากจะน้อยไม่ต้องบังคับให้เป็นธรรมชาติ นี่เรียกว่าอานาปานสติคือการรู้ลมหายใจเข้าออกก็คงจบไว้เพียงเท่านี้